และที่ทัณฑสถานเปิดบ้านนาวง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นางนิสากรวิสิทธิ์สรอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดโครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างเรือนจำกลางพัทลุง ทัณฑสถานเปิดบ้านนาวง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพัทลุง สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทลุง และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้ต้องราชทัณฑ์และผู้ถูกคุมประพฤติเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและหัวหน้าส่วนราชการค่ะได้พบปะพูดคุยและให้กำลังใจกับผู้ต้องคุมประพฤติผู้ต้องโทษที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยขอให้ทุกคนนะคะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายฝึกวิชาที่ตัวเองถนัดและต้องการเมื่อถึงเวลาพ้นโทษจะได้กลับไปประกอบอาชีพได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถึงแม้ว่าจะหลงผิดไปบ้างแต่สังคมทุกคนก็พร้อมที่จะให้โอกาสและยินดีช่วยเหลือเสมอหลังจากนั้นนะคะก็ได้ร่วมกันปลูกต้นพยอมพร้อมทั้งมอบพันธุ์ต้นกล้าไม้นะคะให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ